สวัสดีค่ะท่านผู้ชมชาว YouTube และท่านผู้ที่ติดตามมาอยู่เจ็ดเก้าเก้า ทำนายทายทักนะคะ คราวนี้เราก็มา เจอกันในคลิป ดวงทั่วไปนะคะสถานการณ์ การงานการเงินความรักสุขภาพสถานการณ์ในหมวดหัวข้อที่หนึ่งนะคะ สำหรับท่านสมาชิกที่ติดตามกันอยู่แล้วนะคะโดยใช้ วิธีการดูแบบสิบสองราศีนะคะจะมีอีกแบบหนึ่งก็คือสิบสองเรือนนะคะ แล้วก็ดูแบบสิบสองนักษัตรนะคะก็ นะไปเลือกดูได้เลย นะคะก็ทำไปให้กับท่านสมาชิกแล้วนะคะ ขอบอกท่านสมาชิกใหม่นะคะท่านสมาชิกติดตามกันอยู่แล้วนะคะก็ทราบดีนะวิธีการดูนะในหมวดหัวข้อที่หนึ่ง ก็คือการงานการเงินความรักสุขภาพ สถานการณ์รอบๆตัวเป็นอย่างไรนะคะ โชคลาภ นะการเงินความรักแต่จะไม่ได้เจาะรายละเอียดนะคะ ถ้าอยากดูเจาะรายละเอียดนะแต่ว่าจะเจาะในเรื่องของความรักให้นะคะ ข้อสองข้อสามข้อสี่ แล้วก็หมวดของความกดดันนะคะในเรื่องของความรักแล้วก็ความขัดแย้ง นะคะจะมีให้ในลิงก์ข้างล่างนี้นะคะสำหรับท่านสมาชิกใหม่ ที่ยังไม่ทราบนะคะ นะความรักข้อสองความรักข้อสามนะ แล้วก็ความขัดแย้งข้อสี่ความกดดันนะคะ นะคะ ก็เข้าไปดูได้ในที่นี้เราจะมาดูชาวราศีมังกรนะคะ มังกรสำหรับมายูเจ็ดเก้าเก้าคือผู้ที่เกิดระหว่างวันที่สิบหกมกราคมถึงสิบห้า กุมภาพันธ์นะคะราศีนี้จะเป็นธาตุดิน นะคะ สำหรับท่านที่เข้ามาชมใหม่หรือท่านสมาชิกใหม่นะคะ คุณอาจจะมีวันที่เกิดไม่แน่นอนนะคะแต่คุณเกิดในเดือนมกราคม คุณดูได้เลยนะคะยึดชาวมังกรได้เลยลัคนาราศีดูได้นะคะ ไม่ต้องซีเรียสนะคะสำหรับมายูเจ็ดเก้า การทำนายเป็นการทำนายโดยรวมๆนะคะ นะคะเพราะฉะนั้นอย่าซีเรียสกับการดู อะไรที่มันมีแนวโน้มที่ดีก็เป็นกำลังใจให้กับเราสู้ต่อไป แนวโน้มที่มันมีปัญหาเราก็ทำใจแล้วก็ยอมรับแล้วก็คอยตั้งรับกับมันที่จะแก้ไขปัญหาให้มันดีขึ้น นะคะ ในสถานการณ์ของชาวราศีมังกรนะคะ เจ้าชะตาเองช่วงนี้นะคะ รู้สึกว่านะ ในสภาวะตอนนี้นะคะแล้วก็ต้องระมัดระวังในอนาคตอีกใกล้ๆนี่แหละ อาจจะมีเรื่องราวที่ทำให้คุณต้อง ควบคุมสติอารมณ์ไม่อยู่นะคะอาจจะมีการถึงขั้น เอ่อเป็นในลักษณะของการถกเถียงการโต้แย้งการไม่พอใจออกก็ออกนะคะโต้เถียงอาจจะใน กับ ผู้ที่มีอิทธิพลเหนือกว่าหรือกับ เพื่อนร่วมงานหรือ อะไรก็ตามทำให้คุณไม่พอใจ นะคะ ก่อนหน้านั้นก็ยิ่งจะมีเรื่องราวมันผิดหวังอยู่แล้วมันผ่านมาทำอะไรมันก็ไม่สมหวัง ทำอะไรมันก็ไม่เป็นตามเป้าหมายที่วาง ไม่ว่าเป็นกิจการการงาน หรือเงินที่มีความคาดหวังมันมันมีความรู้สึกว่ามันยังไม่ได้ดังใจ มันไม่เป็นเอ่อเขาเรียกว่าไม่เป็นตามเป้าหมาย ไม่เป็นที่น่าพอใจของชาวมังกรเท่าไหร่นัก สถานการณ์ของชาวมังกรนะส่วนใหญ่จะเป็นชาวราศีเอ่อเป็นชาวราศีที่มีความหนักแน่น มีความเป็นผู้นำมีความคิดความอ่าน มองการไกล นะแต่บางครั้งก็อดไม่ได้ที่จะโต้เถียงบ้าง จริงๆถ้าไม่จำเป็นก็ไม่อยากจะโต้เถียงกับใคร ชาวมังกร สถานการณ์รอบๆตัวเนี่ยนะ เขาให้การสนับสนุน ให้การแบบว่า ส่งเสริมเป็นกำลังใจหรือช่วยแนะนำหรือช่วยให้เราควบคุมอารมณ์นะหรือเอ่อ มีการปรึกษาหารือในการที่จะเดินไปในเส้นทางไหนดี อ่านะคะคุณมีความคิดความอ่านจะทำอย่างไรดีจะงานจะทำยังไงจะลงทุนอะไรดีการเงินฉันจะต้องกู้ยังไงเงินจะได้ไหมกับคนนี้ เงินที่มาจากทางไกลก็เป็นอย่างไรเนี่ย เนี่ยมันเป็นอย่างนั้นแม้กระทั่งเรื่องความรักสุขภาพก็เหมือนกัน นะจะรักษายังไง นะคะทำให้คิดนะแต่ก็มีความตั้งใจมุ่งมั่นที่จะทำอะไรอย่างจริงๆจังๆนะกับสิ่งต่างๆที่มันจะเกิดขึ้นกับชาวมังกร มีความคิดความอ่านมีเหตุมีผลนะแต่บางครั้งก็อดไม่ได้เนี่ยนะในเดือนเดือนหน้าเนี่ยกรกฎาคมต้องระมัดระวังให้ดีๆอาจจะมีเรื่องโต้แย้งหรือเรื่องผิดหวังเสียใจอยู่บ้าง นะแต่คุณค่อนข้างจะเป็นคนที่ เอ่อ เขาเรียกว่า มีคำพูดคำจาหักล้าง หรือมีความเขาเรียกว่า มีเหตุมีผลมีความรู้นะบางทีก็นะ ไม่อยากจะ เขาเรียกว่า ไม่อยากจะ แสดงความคิดเห็นอะไรอ่ะอยากอยู่เฉยๆอยากอยู่เงียบๆอยากออกไปพักผ่อนอยากไปปีกวิเวกอยากไปบวชอยากไปทำบุญและช่วงนี้มันเป็นยังไงไม่รู้ หรือแม้กระทั่งเรื่องหน้าที่การงาน อยากกลับไปทำงานเดิมๆนะหรืออยากจะออกไปทำบุญแล้วไม่ได้ไปนานแล้วไม่ได้ไปวัดนานแล้ว อ่าหรืองานเก่าเนี่ยแม้กระทั่งคนรักเก่านะมีโอกาสนะในบางท่านนะเดี๋ยวเราจะพูดแยกให้แต่อย่างไรก็ตามชาวมังกรคุณไม่ต้องกังวล คุณจะมีโอกาสประสบความสำเร็จอย่างงดงามเลยในช่วงครึ่งปีหลังนะคะ แม้กระทั่งเรื่องงานเรื่องเงินก็ตาม ไอ้ที่ที่เกิดมาเนี่ยเพราะเจ้าชะตาเนี่ยต้องพยายามนะควบคุมสติอารมณ์คุณจะได้รับพลังที่ดีๆเข้ามาอย่างแน่นอนทั้ง The Wheel ทั้ง The World เออ ทั้ง The World แล้วก็ The Wheel of Fortune นี่เข้ามา โอ้โห นะ ประสบความสำเร็จ นะคะ อ่า อย่างแน่นอนสวยงามด้วย เอ่อ ในช่วงครึ่งปีหลัง แต่ระยะต้นๆเนี่ย ต้องนะ ควบคุมสติอารมณ์ อ่า ขอให้ อ่า จริงๆแล้วชาวมังกรก็ไม่อยากจะยุ่งเกี่ยวหรอกนะ ไม่อยากแสดงความคิดเห็นอะไร ไม่อยากโต้แย้งอะไรกับใครหรอก ถือว่าสิ่งที่มันเกิดขึ้น ถือว่ามันหมดเวรหมดกรรม มันจบสิ้นถึงแม้จะมีเรื่องกังวลใจอยู่บ้าง แม้กระทั่งเรื่องอกหัก <laughs> แม้กระทั่งเรื่องการ สูญเสียหรือการแตกแยกก็ตาม นะคะ ชาวมังกรคุณจะประสบความสำเร็จ นะคะ แนวร่วมของคุณดีอยู่นะคะ นะคะ บางทีความดื้อรั้นเนี่ยแหละมันจะเกิดขึ้นกับชาวมังกรในช่วงนี้แหละนะ ประเภทที่ไม่ยอมใครด้วยแหละ นะ แต่อย่างไรก็ตามนะ แนวโน้มของคุณนะ มีทั้งโชคอนาคตนะคะ มีทั้งโชค มีทั้งโอกาสสำเร็จ หางานก็ได้ ไปในทิศทางที่ดี ทุกอย่างจะดีขึ้นแม้กระทั่งสุขภาพคนที่เจ็บป่วยอยู่แล้ว อันนี้เรามาดูเรื่องงานกันเลยนะคะ ชาวมังกรในช่วงครึ่งปีหลังเนี้ยนะ บางท่านนะ อาจจะมีปัญหาโต้แย้งในที่ทำงานถึงขั้นออก ผิดหวังล้มเหลวในหน้าที่การงาน นะคะ นะคะ มีการโต้แย้งมีมีข้อตกลงที่ไม่ลงตัว นะ การทำกิจการการงานการลงทุนรู้สึกผิดหวังที่ผ่านมาเนี่ยนะคะทำอะไรมันก็ไม่ประสบความสำเร็จ อะไรมัน การเงินก็เข้ามาไม่ค่อยจะ work เท่าไหร่นะ นะในช่วงที่ผ่านมานะ มันทำให้คนผิดหวังมาก นะคะ เราจะรวบอ่ะพูดควบคู่กันไปเลยนะคะ เรื่องงานกับเรื่องเงินนะคะ นะคะ รู้สึกผิดหวังหลายๆอย่างนะ อ่า เป็นกังวลใจ อ่า คุณอาจจะมีคุณบางท่านนะที่ทำงานมีโอกาสจะได้มีโอกาสถึงขั้นออกหรือจบหรือลาออกหรือให้ออกจากงาน เพราะว่ามีการโต้แย้งมีการโต้เถียงกัน แต่คุณเป็นคนที่มีความสามารถ คุณมีโอกาสที่จะได้งานนั้นได้งานใหม่ นะคะ ได้งานใหม่อย่างแน่นอนนะ สู่ชัยชนะอย่างงดงามเลยถือหรือแม้ว่าจะมีปัญหาในที่การทำงาน ในกรณีบางท่านมีการโต้แย้งในที่ทำงาน บางท่านออกก็ออกไปเลย จบก็จบไปเลยแต่หางานใหม่ได้ ส่วนบางท่านที่มีการโต้แย้ง นะ ก็มีโอกาสที่จะ ประสบความสำเร็จในในลักษณะของการมีเงื่อนไขหรือมีค่าหรือมีเรื่องราวที่จะต้องมีปัญหาตกลงหรือว่าผิดพลาดลักษณะของงาน คุณก็จะ ถูกมองว่า เป็นฝ่ายที่สำเร็จนะคะเป็นฝ่ายที่ถูกต้องแล้วสามารถที่จะทำงานนั้นต่อก็ได้ส่วนหนึ่ง นะแต่จริงๆแล้ว มันน่าจะเป็นลักษณะของการหางานใหม่มีโอกาสได้คุณไม่อยู่ออกก็ได้วะเออประมาณนี้แต่เพื่อนร่วมงานนะยังให้การสนับสนุนยังให้การช่วยเหลือ นะคะบางบาง ในบางท่านนะคะกับ เรื่องงาน ที่มีปัญหาส่วนใหญ่จะเป็นในลักษณะของงานลงทุนงานรับเหมา งานที่มีข้อตกลงกันไม่ได้การโดนโกงการผิดหวังเสียใจเรื่องเงินไม่ได้ตามเป้า นะคะทำให้คิดถึงว่าเออ นะคะ มันถูกเอาเปรียบนะคะมันคงจะหมดเวรหมดหมดกรรมไปแล้วล่ะอ่าสำหรับชาวมังกรคิดได้อย่างนั้นมันก็เป็นสิ่งที่ดีสำหรับชาวมังกรมีโอกาสลงทุนใหม่อ่าประสบความสำเร็จนะคะในช่วง กันยาตุลาแน่นอนนะคะใครที่คิดจะลงทุนหรือเริ่มวางแผนไว้แต่เดือนหน้านี่ไม่เหมาะ เดือนหน้าบาง อ่าบางท่านที่ลงทุนไปก็จะหยุดจบเลิกกิจการ อืม แต่ไปหาลู่ทางใหม่ อ่าไปหาลู่ทางใหม่ที่จะทำ ก็จะประสบความสำเร็จในลู่ทางใหม่การค้าใหม่ งานใหม่ นะคะบางท่านนะ ออกมาแล้วยังไม่ได้มีงานทำคุณมีโอกาสที่ได้ คุณมีโอกาสอยาก คือหมายความว่าอยากกลับไปทำงานเดิมๆอยากไปทำงานอาชีพเดิมหรือหยุดงานมาแล้วมีโอกาสจะกลับไปทำงานเดิมที่ตัวเองเคยทำมาอ่ามีโอกาสนะคะจะได้กลับไปทำงานเก่าที่ตัวเองหยุด แล้วก็ไม่ได้ทำงานเนี่ยนะมีโอกาสที่จะได้ไปทำนะคะ นะ เข้ามานะสำหรับชาวมังกรแต่ว่าเจ้าชะตาต้องใจเย็นๆขอให้มีสติ นะคะสิ่งที่จบก็คือจะจบไปแล้วจะมีสิ่งดีๆเข้ามานับแต่สิงหากันยาตุลา อ่าพฤศจิกาก็มีบ้างเล็กๆน้อยๆกับการแก้ไขปัญหา อ่า ธันวาก็ไปเริ่มอะไรที่ดีนะมีเงินเข้ามาสะพัดการเงินก็ยังมีผู้อุปถัมภ์ให้การช่วยเหลืออยู่นะคะ การเงินแม้กระทั่งการเงินที่มาจากทางไกลก็ตาม การเงินที่ติดต่อก็ตาม นะคะในอนาคตข้างหน้ามีโอกาสประสบความสำเร็จ อย่างแน่นอนบางท่านอาจจะใช้เงินเก่าเงินเดิมๆนี่แหละไปก่อนอ่าแต่เงินที่จะได้มาใหม่เนี่ยคุณมีโอกาสได้อย่างแน่นอนนะคะแม้กระทั่งเรื่อง เอ่อโชคลาภก็ตามนะคะก็จะเข้ามาใน ในช่วงครึ่งปีหลังเนี่ยยกเว้นเดือนหน้าเนี่ยกรกฎาเนี่ยอย่าไปฝันนะคะอย่าฝันเลย นะคะ นะคะ อาจจะได้ในช่วงของ เริ่ม กันยาตุลาไปเนี่ยนะไปจนถึงปลายปีนะอาจจะมีโอกาสเข้ามานะคะ นะคะมีโอกาสนะมีโอกาส บางท่านอาจจะได้รับมรดกหรือได้รับอของขวัญของฝาก นะคะในช่วงปลายปีก็ได้หรือได้รับอะไรที่แบบว่ากำลังใจอ่ะนะนะ สิ่งดีๆเข้ามานะมันเป็นอย่างนั้นนะคะ นะคะ อ่า มันจะหมดมันจะจบคืออะไรที่มันจบมันก็จะจบไปล่ะนะ อันใหม่ก็จะเข้ามาคุณจะเจอสิ่งที่ดีๆต่อไปนะคะเห็นไหม นะคะ ดีมากๆเลยนะคะโชคลาภก็จะเข้ามาเหมือนกันในอนาคตสิ่งดีๆงานก็จะได้เงินก็จะได้ตามที่ตั้งใจ นะคะ คือพูดง่ายๆคือในอนาคตคุณจะมุ่งไปในทิศทางที่ดีมากขึ้น นะคะ เนี่ยประสบความสำเร็จอย่างงดงามเลยนะคะ นะคะ ชาวมังกรไม่ต้องเป็นกังวลแต่แต่ว่าช่วง ช่วงระยะนี้ไปจนถึงเดือนหน้าเนี่ยนะคุณต้อง ปรับตัวหน่อยนะคะต้องทำใจกับมันอย่าไปคาดหวังอะไรมากนัก นะคะ แล้วมันจะค่อยๆดีขึ้นตามลำดับ นะคะ แน่นอนนะคะชาวมังกร จะดีขึ้น เรื่องงานก็จะได้การลงทุนก็จะดีขึ้น นะ ยกเว้นเดือนหน้านี่อย่าพึ่ง <laughs> นะคะ หรืออ่า กิจการใหม่ๆกิจการเดิม บางท่านเลิกจบไปก็จะไปเริ่มอันใหม่ก็จะดีขึ้นงานก็เหมือนกันนะคะไม่ต้องกังวล ไม่ต้องไปพูดเลยอดีตนะมันเจ็บปวดอยู่แล้วมันผิดหวังหลายๆอย่างมันท้อแท้ อารมณ์ก็เสียหงุดหงิด การเงินก็ไม่คล่องการงานก็แย่ เออธุรกิจรับเหมาต่างๆนะ ต่อไปมันก็จะดีขึ้นนะคะในทางงานคนที่ตกงานหรือออกจากงานคุณจะมีโอกาสได้กลับไปทำนะคะ สำหรับชาวมังกรในช่วงครึ่งปีหลังนะต้องใจเย็นๆหน่อย นะคุณมีทางเลือกให้คุณเลือกเลยแหละมันจะสบายๆนะคะต่อไปเนี่ยนะยกเว้นเดือนหน้าเนี่ยในบางท่านนะคะ นะก็ไปทำบุญเสริมบุญบารมีของตัวเองนะทานศีลภาวนานะคะอุทิศส่วนกุศลให้กับเจ้ากรรมนายเวร แล้วก็แผ่เมตตาให้ตัวเองด้วยนะคะจะได้มีความสุข อ่านะคะ ทีนี้เรามาดูความรักความรักผิดหวังพังอยู่แล้วล่ะ ช่วงนี้นะ มีโอกาสทะเลาะมีปากมีเสียงถึงขั้นหันหลังให้กันนะการสื่อสารการพูดจากันไม่เข้าใจ เนี่ย ทำให้คุณต้องบางท่านนะถึงขั้น อกหักก็จะอกหักไปเลยเนี่ยแหละเดือนนี้เดือนหน้านี่แหละหนัก ผิดหวังเสียใจผิดหวัง นะคะบางท่านก็เหงาเศร้าวิตกกังวล มันจบกันจริงๆเหรอในบางท่านนะถามตัวเอง ต้องระมัดระวังการพูดจานะข้อตกลงไปดูรายละเอียดเจาะลึกความรักนะคะข้อสองข้อสามนะคะชาวมังกร ทำให้แล้วนะคะ มันมีจะมีการตัดสินใจเด็ดขาดไม่ว่าจะจบลงแบบไหนก็ตามคุณจะจบลงด้วยดี นะคะแล้วคุณก็จะพบเส้นทาง ที่สวยงามสำหรับคุณในเรื่องของความรัก นะคะ บางท่านอาจจะมีโอกาสกลับไปคุยกับแฟนเก่าหรือคนรักเก่านะคะ จะไม่พูดเยอะนะคะเรื่องความรักเพราะทำให้แล้วจะพูดเยอะหน่อยก็งานเงินนะคะ นะคะจะพูดเยอะหน่อยก็งานเงินโชคลาภก็มีนะคะชาวมังกร จะเริ่มมีนะ นะคะ จะมีเข้ามาแล้วนะแล้วค่อยเป็นค่อยไปนะคะ บางท่านอาจจะได้รับมรดกด้วยซ้ำไป ได้รับของขวัญของฝากสิ่งที่ทำให้เรา มีความสุขอาจจะเป็นสังหาริมทรัพย์อสังหาริมทรัพย์นี่มรดกหรือกิจการดีขึ้นอย่างแบบไม่น่าเชื่อนะคะ งานก็จะได้โอ้โหพูดมาก็นะ ผู้อุปถัมภ์ก็ยังให้การช่วยเหลือสนับสนุนอยู่นะคะ เวลาคิดอะไรไม่ออกต้องหาแนวร่วมนะคะรู้ว่าเราเป็นคนที่เก่ง มีความหนักแน่นมีความคิดความอ่านที่ดี แต่การที่เราจะไปปรึกษา บางทีเราแบบคือเส้นผมบังภูเขานะคะ เพราะนั้นกำลังใจดีที่สุดคนรอบข้างก็ยังยินดีอยู่นะคะ นะคะ แม้กระทั่งผู้อุปถัมภ์นะคะเข้าไป พูดคุยเลยปรึกษาหารือได้เลย นะคะ ชาวมังกรดีหน่อยเป็นคนที่มีสติปัญญาดี นะคะมุ่งมั่นทำอะไรจริงๆจังๆแล้วคุณจะประสบความสำเร็จ สิ่งที่มันจบไปแล้วก็จบไป สิ่งที่สำคัญก็คืออย่างที่บอกต้องควบคุม อารมณ์สติอารมณ์ให้ดีๆนะคะ ใจเย็นๆนะ นะคะ มันอาจจะมีการโต้เถียงหรือทำให้จิตใจของคุณว้าวุ่นไม่พอใจมันอาจจะระเบิดขึ้นมา สำหรับชาวมังกรนะคะ อันนั้นมันคืออารมณ์เจ้าชะตา แต่สถานการณ์ดวงของคุณมันจะมีเกณฑ์ดีขึ้นนะคะอย่างที่เกริ่น อย่างที่พูดไปแล้วนะคะ สำหรับชาวมังกรนะทีนี้เรามาดูสถานการณ์ของสุขภาพบ้าง สุขภาพ จะดีขึ้นนะคะชาวมังกรดีขึ้นตามลำดับ บางท่านหงุดหงิดเรื่องสุขภาพเดี๋ยวปวดหัวเดี๋ยวปวดเส้นเอ็นเดี๋ยวปวดปวดโน่นปวดนี่เดี๋ยวไมเกรนขึ้นความเครียดเข้ามาเพราะว่าวิตกกังวลไงหลายๆอย่างเงินงานก็วิตกกังวลเครียดหนักคุณไม่ต้องเครียดนะเดี๋ยวก็จะมีสิ่งดีๆเข้ามามันทำให้บั่นทอนสุขภาพของคุณบางท่านออกถือศีลปฏิบัติธรรมนะคะบางท่านออกบวชถือศีลปฏิบัติธรรม นะเขาอารมณ์รู้สึกว่ามันไม่นิ่ง มันมีความเครียดหลายๆอย่าง นะคะปวดเอ็นปวดกระดูกปวดเมื่อย อ่า บางท่านเกี่ยวกับสายตา นะคะ นะแต่จะดีขึ้นตามลำดับนะคะไม่ต้องกังวล นะคะดีขึ้นอย่างแน่นอนนะคะชาวมังกร เนี่ย เจ้าชะตาก็ต้องระมัดระวังขอให้มีสติ แต่เรื่องของอนาคตแน่นอนมีสิ่งดีๆเข้ามา อย่างแน่นอนเลยนะคะ ดาวพฤหัสกับดาวเสาร์เนี่ย เป็นสิ่งที่ดีๆเข้ามานะมันมีสิ่งดีเข้ามาคุณก็จะประสบความสำเร็จในบทสรุปเนี่ยสู่เส้นชัยต่างๆนี่นะคะ เนี่ยไม้เท้าหกไม้เท้าเนี่ยนะคะ ไม่ต้องกังวลสบายใจ ขอให้ไปทำบุญและตัวนี้ขึ้นมาสองตัวด้วยนะเนี่ยดีมากๆเลยนะคะ ถือว่าประสบความสำเร็จเหมือนกับคุณ ทำอะไรคุณไป ติดต่ออะไรคุณก็จะประสบความสำเร็จการลงทุนใหม่ก็จะประสบความสำเร็จการงานก็จะได้การเงินก็จะเริ่มดีขึ้นตามลำดับ นะคะ บางท่านอาจจะได้งานเก่าที่ตัวเองเคยทำนะกลับไปทำ นะคะเริ่มดีขึ้นนะคะชาวมังกร นะคะมันจะค่อยเป็นค่อยไปนะมันก็มีบ้างอะปัญหาที่ต้องแก้ไขแต่มันก็สามารถที่จะแก้ไขได้สำเร็จอยู่นะคะไม่ต้องกังวล นะคะ บางทีต้องหาแนวร่วมนะคะอย่าอยู่คนเดียวบางทีไปพูดกับคนโน้นคนนี้บ้างปรึกษาหารือนะคะ ทุกอย่างมันจะค่อยๆดีขึ้น สิ่งที่มันจบมันก็จะจบไปสิ่งใหม่ๆดีๆมันก็จะเข้ามานะคะมันจะเป็นการเริ่มต้นใหม่ที่ดีแต่จะเดินไปอย่างค่อยเป็นค่อยไปแล้วก็อย่างมั่นคงนะคะ นะอย่าทิ้งการทำบุญนะคะทานศีลภาวนานะคะขอให้มีสติ แล้วก็แผ่เมตตาให้ตัวเองด้วยนะคะตัวเองจะได้มีความสุขด้วยนะคะโอเคนะคะสำหรับดวงทั่วไป ในหมวดหัวข้อที่หนึ่งของชาวราศีมังกร มายูเจลเก้าก็ขอจบคำทำนายไว้เพียงเท่านี้นะท่านไหนไม่ชอบผ่านไปนะคะ คนที่ชอบกันนะคะเหมือนเดิม อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามกันต่อ จะได้ทำคลิปใหม่ๆออกมาให้ท่านได้เช็คดวงอีกในคราวต่อไปนะคะโอเคค่ะขอบคุณค่ะ